สวัสดีครับจากกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องออนไลน์ โหราศาสตร์เวท AstroSAM กับอาจารย์แซม คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบว่า โหราศาสตร์เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆ แม้ว่าหลายศาสนาจะรวมโหราศาสตร์เข้าไว้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม ในวิดีโอนี้ เราจะมาพูดถึงว่า ราหูจะส่งผลต่อราศีพฤษภอย่างไร ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์เวทตะวันออก โดยอาศัยดวงจันทร์ปรากฏในช่วงเวลาที่คุณเกิด ในโหราศาสตร์เวท ราหูและเกตอยู่ทางเหนือและทางใต้ของดวงจันทร์ ทั้งสองเป็น ดาวเคราะห์เงา ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุนิยม ความทะเยอทะยาน การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทั้งสองเป็นตัวแทนของความปรารถนา ความหลงไหล และการแสวงหาความสำเร็จในโลก อาจนำมาซึ่งชื่อเสียงและโชคลาภอย่างกระทันหัน แต่ก็นำไปสู่ความท้าทายและความไม่มั่นคงได้เช่นกัน หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ราศีพฤษภ ราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในเรือนที่สิบของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้ จะส่งผลกระทบอย่างมาก ต่ออาชีพการเงิน สุขภาพ ครอบครัว และการศึกษา ราหูจะผลักดัน ให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและความทะเยอทะยาน ในขณะที่เกต อาจทำให้คุณแยกตัวจากบ้านและเรื่องส่วนตัว การสร้างสมดุลระหว่างงาน และชีวิตส่วนตัวจะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้ มาพูดถึงเรื่องอาชีพ ราหูในเรือนที่สิบจะช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในอาชีพ โอกาสการเป็นผู้นำ และยอมรับจากสาธารณชน คุณอาจรับหน้าที่ใหม่ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เจ้าของธุรกิจอาจเห็นการขยายตัว ร่วมมือกับต่างประเทศ มีความก้าวหน้าทางธุรกิจ เกตในเรือนที่สี่อาจสร้างความไม่พอใจที่บ้าน ทำให้ยากต่อการจัดสมดุลระหว่างงานและครอบครัว การมีสติจะช่วยให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้สำเร็จ ในด้านการเงิน ราหูในเรือนที่สิบ บ่งบอกถึงผลกำไรทางการเงินผ่านความสำเร็จในอาชีพ การลงทุน หรือโครงการที่โดดเด่น อย่างไรก็ตาม เกตจะนำค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้าน เช่น การซ่อมแซมทรัพย์สิน การย้ายถิ่นฐาน หรือภาระผูกพันในครอบครัว คุณควรคำนึงถึงความมั่นคงทางการเงิน ประหยัด ลงทุนอย่างระวัง และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องสุขภาพ หากคุณไม่ระมัดระวัง ความเครียด วิตกกังวล การนอนหลับที่ไม่ปกติ อาจเกิดขึ้นได้เนื่องมาจากอิทธิพลของราหู เกตทำให้เกิดความไม่สมดุลทางอารมณ์ ปัญหาที่เกี่ยวกับหน้าอก หรือระบบย่อยอาหาร การดูแลตนเอง การผ่อนคลาย และรับประทานอาหารที่สมดุล จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น การทำสมาธิ และการใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรัก สามารถบรรเทาความเครียดได้ มาพูดถึงเรื่องครอบครัวและความสัมพันธ์ เกตอาจมีความท้าทายในชีวิตครอบครัวของคุณ คุณอาจประสบกับความเข้าใจผิด ความแตกแยกทางอารมณ์ หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น คุณอาจย้ายบ้านและปรับปรุงบ้าน หรือเดินทางไปทำงาน ต้องรักษาความสัมพันธ์และสื่อสารอย่างเปิดเผย เพื่อรักษาความสามัคคี การใช้เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัว ช่วยเชื่อมช่องว่างทางอารมณ์ได้ เรื่องการศึกษาและการเรียนรู้ สมาธิและวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ราหูในเรือนที่สิบจะผลักดันให้คุณสอบแข่งขัน มีบทบาทเป็นผู้นำ หรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตาม เกตอาจทำให้เสียสมาธิหรือมีปัญหาในการเรียนรู้ การจัดระเบียบ การวางแผนการเรียนที่มีโครงสร้าง ขอคำแนะนำเมื่อจำเป็นจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา เหล่านี้เป็นการอ่านค่าทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงใจทุกคนหรือไม่ก็ได้ หากต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวฟรี คุณสามารถส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณ มาทางเพจ Facebook ของเราที่ AstroSAM Online Prediction หากคุณมีคำถามใดๆ แสดงความคิดเห็นได้เลย โปรดกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเอง ขอบคุณ สวัสดีครับ